โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Moon Survival นะครับ หรือว่าเกม Ark อวกาศนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับภารกิจของผมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามล่านะครับกองทัพเอเลี่ยนกันดีกว่า ผมจะจับแบบเอามาให้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันครับผม ส่วนตัวที่ผมจะใช้ก็จะเป็นสไปโนเทพตัวนี้นะครับ เพราะว่าไอเซนอนควีนนี่มันจะติดบั๊กนิดนึงทำให้ผมไม่สามารถลงได้ครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับผม speed ค่อนข้างจะไว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรติดขัดนะครับ มาทางด้านนี้เลย โอ้ด้านหน้านี่เพียบครับ เคลียร์ก่อนเลยดีกว่าไซนอนควีนนี่ไม่เอา กัดให้หมด เข้ามาเลยเข้ามาเลย จริงๆแล้วโดนตัวตัวกับเราก็ได้นะครับพวกนี้ สบายๆอยู่ กัดไป โอเค ไอ้3-4ตัวด้านหลังนี่เหลือไว้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเหงาเกินไปครับ เพราะว่าใน map นี้กว่าจะเจอเอเลี่ยนแต่ละตัวนี่แบบ โอ้โห โคตรรอนานอะ แล้วก็ raptor ที่มันเป็นโครงกระดูกก็อยู่ดีๆก็หายไปเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้พัฒนาเอาออกหรือเปล่านะ เดี๋ยวอันดับแรกก็ตัวที่ผมต้องการนะครับ จะเป็นไอปลาหมึกนะครับผม ไก่ตัวที่มีเสียงดำๆแล้วก็หน้าตาเหมือนตั๊กแตนตัวนั้นแหละ อยากจะลองฉี่ดูว่ามันจะโหดหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะจับได้ไหม ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย วิ่งกันต่อเรื่อยๆนะครับ หายากนิดนึง ด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่มี ไปต่อเรื่อยๆ วันก่อนผมยังเคยเห็นอยู่เลยนะเนี่ย วันนี้ดันมาหายไปอีก อุ้ยเดี๋ยว ไอตัวนี้ลงมาจากไหน กระโดดลงมาจากข้างบนนะครับ เห็นชัดเจนเลย ฆ่าไปก่อน เดี๋ยวรอบนี้ผมลองฆ่าเองบ้างดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีความสามารถพิเศษหลายแบบนะครับ มีพลังพรางตัวด้วย นี่ไงครับผม แต่ว่าต้องเก็บอาวุธนิดนึง เพราะว่าอาวุธมันไม่ยอมหายมาด้วยนี่ มาดูกันว่าไอ้พวกนี้จะเห็นผมหรือเปล่านะครับ ย่องมาด้านหลังก่อน ไม่เห็นนี่หว่า สบายๆ อย่างนี้เจอปืนหน่อย ปืน เฮ้ยทำไมเอาปืนออกมาไม่ได้วะเนี่ย ยังไง อ๋อ รู้สึกว่าปุ่มมันจะสลับกันอยู่นะครับ ดันไปใช้ภาษาไทยอยู่ ใครที่มีปัญหาแบบเปลี่ยนอาวุธไม่ได้นะครับ ให้ไปกดตัวหนอนนะครับผม เข้ามาดิ เข้ามาดิ มาเลย กระหน่ำเข้าไป เฮ้ยทำไมเสียงปืนแปลกๆวะเนี่ย เสียงปืนประหลาดประหลาดนะครับ เรียบร้อยตายไปหนึ่งตัว ตัวด้านหลังนี้เจอกงจักรสังหารหน่อยไหม ออกมาเข้ามา ปาไปนี่ โดนไปหนึ่งทีเป็นไง ถึงกับเลือดสาดกันเลยเหรอ มีเลือดสาดนะครับ สังเกตดู โอ้โห เลือดมันเหมือนพลังอะไรสักอย่างนึง ไปสาดอยู่ที่พื้น จัดต่อ ไม่ตายด้วย ถ้างั้นเอาปืนไป ไม่ตายเอาปืนไป ตายดิตายดิตายดิ โอ้โหตายโคตรยากเรียบร้อยครับ กว่าจะตายโอ้โห แล้วก็ยังมีกล้องที่ใช้ในการแบบสแกนเอเลี่ยนด้วยนะครับผม สแกนได้ทั้งเอเลี่ยนแล้วก็ตรวจจับความร้อนได้ด้วยครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูดีกว่า นี่เลยครับ อันนี้จะเป็นที่ใช้ในการตรวจจับความร้อนนะครับ ส่วนสีเขียวอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการสแกนเอเลี่ยนได้ไงอยู่ด้านหน้านะครับหนึ่งตัวครับผม กำลังจะไปกัดสไปโนเราด้วยดิ มันตายแน่นอนปับเข้าไปเรียบร้อยทีเดียวอยู่ ตายแบบจมดินไปเลยนะครับ โอเคทีนี้ก็ไปตามจับเอเลี่ยนกันต่อเลย หาไม่เจอสักที เจอแต่เซโนควีนนะครับผม ไอ้พวกปลาหมึกมันจะอยู่เป็นบางพื้นที่นะครับ มันจะไม่ได้อยู่ทั่วไป หายากนิดนึง เอาละครับตอนนี้ด้านหน้าของเราผมเจอปลาหมึกแล้วนะครับผม มีอยู่2ตัวนะครับ จับทั้ง2ตัวเลยก็แล้วกัน นานๆเจอสักทีนึง หายากมากๆครับ เตรียมปืนให้พร้อมก่อนลูกดอกมีอยู่118นะครับน่าจะพอเข้ามาแล้ว วิ่ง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  วิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้โหวิ่งไวมาก เกือบจะทันเราอยู่แล้วครับเมื่อกี้ จังหวะ reload กระสุนนี่แหละเราเสียเปรียบ เข้ามาดิเข้ามาดิ กระโดดขึ้นก้อนหินก่อน อุ้ยเดี๋ยวอยู่ด้านหลังโดนตีกระเด็นเลย นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่เกราะ Predator นี่ผมว่าสลบไปแล้วนะครับจัดต่อจัดต่อ ขึ้นหินตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยกระโดดขึ้นหินก่อน โอเคขึ้นมาได้อยู่ถือว่าโชคดีเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดยิงไป เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้กล้องของผมนะครับพังไปแล้วรอบก่อนยิงต่อไป เอาให้ร่วงโอ้เลเวล44นี่ ใช้ได้ครับ รอบก่อนถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเราจะจับเลเวล12เฮ้ยมันหนีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว จะหนีไปไหนตามไป สังเกตดูที่ขาดูดิขาอย่างฮาตามยิงต่ออุ้ยลอยสูงกันไปไหมเสียเลือดอยู่ เฮ้ยทำไมรอบก่อนผมไม่เสียเลือดก็ไม่รู้รอบนี้เสียเลือดเฉยเลย อย่าหนีอย่าหนี ตามยิงต่อไป ล่วงไหมล่วงไหมยังไม่ล่วงนะครับ ตอนนี้ลูกดอกกับปืนนี่จะเป็นแบบ original นะครับธรรมดาก็เลยยิงหลับยากนิดนึง หลับไหมหลับไหมอุ้ยอยู่ดีก็หันมาสู้เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย หันมาสู้เฉยเลยนะครับ จากนี้หนีอยู่ดีๆงงเหมือนกัน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เข้ามาดิเข้ามาดิเอาเฮ้ย อุตส่าห์หนี อยู่ไหนอยู่ไหนจะหนีไปไหนยิงไปโดนหัวอยู่ หลับโคตรยากเลยกระโดดยิงโดน หลับไหมหลับไหมยังไม่หลับนะครับ กระโดดยิงต่อ เหนียวจริงโอ้โหล่วงยังเนี่ย ยังเลยนะครับ รอบนี้ขอระยะประชิดไปเลย ยิงไป เรียบร้อยครับกว่าจะสลบโอ้โห โคตรนานเลย เดี๋ยวใช้ sedative ไปเลยนะครับ เนื้อเน่ามีอยู่24พอหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย จัด sedative ไปก่อน1ขวด ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวนี่อาหารเต็มแล้วว่ะโอ้โหผมว่าไอ้ตัวนี้ต้องใช้ sedative ประมาณ3ขวดแน่นอนเลย อัดเข้าไป อัดเข้าไป เรียบร้อยครับใช้ sedative 3ขวดเลย คือจริงๆแล้วตัวเกมมันไม่ได้ดีไซน์มาให้เราจับมันได้ง่ายๆนะครับ ประมาณว่าค่าหิวมันจะลงช้าแล้วก็ขึ้นไวครับสำหรับตัวนี้หลังจากที่เราจับได้นะครับมีเลือดอยู่ที่ 2,100 นะครับ damage อยู่ที่ 167 แล้วก็ speed อยู่ที่ 100 นะครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปจอดไว้ใกล้ๆกับสไปโนก่อนสไปโนเราน่าจะมาทางนี้มั้ง เป็นการไล่ล่ากันที่ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ ดูเหมือนว่าฤทธิ์ของยางอยู่เลยเนี่ย หน้าจอกระพริบสีม่วงๆใช่ทางนี้หรือเปล่า มองไม่เห็นสไปโนเลยครับ ลำดับแรกขอเพิ่ม speed ไปก่อนดีกว่านะ โอเค ตัวนี้ถือว่าได้น้ำหนักมาค่อนข้างจะดีนะครับน้ำหนักมาเดิมๆอยู่ที่ 1,400 เลย โอเคเห็นคีบสไปโนแล้วครับผม แล้วอีกหนึ่งตัวมันหายไปไหนเนี่ย เอาเฮ้ยหนึ่งตัวไปกัดสไปโนอยู่นี่หว่า โอเคโอเค จอดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอพี่ดีกว่า อย่าไปตีสไปโนพี่ เอามันก็ไม่ได้ตีนี่หว่า มันมายืนเฉยๆเฮ้ยหรือว่ามันติดบั๊กก็ไม่รู้เนี่ย เลเวลอยู่ที่20โอเค เลเวลกำลังดีนะครับ กัดสไปโนเราใหญ่เลยโจมตีไป ไม่น่าจะฆ่าสไปโนผมได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ท่ากระโดดตีเมื่อกี้แบบอยู่ไกลๆยังโดนเลยนะครับ ถอยออกมาก่อนยิงต่อไป ตอนนี้สไปโนยังไม่มีเลือดออกแสดงว่ายังชิวๆอยู่ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่ากี่ดอกมันจะสลบดิ น่าจะนานน่าดูนะครับ ยิงต่อไป เดี๋ยวพอได้จ่ายตัวนี้ผมจะไปหาตัวสีดำต่อเลยครับผม สลบดิสลบดิอุ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมาย อ๋อไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายวิ่งหนี <laughs> ตกใจหมด นึกว่าจะมาตีเรา จะหนีไปไหน ยิงตามไป รอบนี้ไม่ต้องรีบครับ เวลาไปอยู่ใกล้มากมันจะชอบโกรธนะครับผม อยู่ตรงนี้กำลังดีเอาเฮ้ยหลับไปแล้วนี่หว่า โอเคเรียบร้อยครับ สลบเหมือด ใส่ sedative ไปก่อน อ๋อ sedative รู้สึกว่าจะทำให้ค่าหิวมันลดนิดเดียวเองนี่หว่า มันไม่ได้เหลือศูนย์แล้วนะครับ แต่ปกติมันต้องเหลือศูนย์นี่ ลดมานิดเดียวเองครับ ลองใหม่ลองใหม่ เกิดอะไรขึ้น จัดไป1ขวด เฮ้ยมันคืออะไรอะ แปลกใจว่า sedative เวลามาใช้กับไอ้ตัวนี้มันจะไม่เหลือศูนย์นะครับ ค่อนข้างจะงงมากๆโอเคตอนนี้เราก็ได้เอเลี่ยนมา2ตัวเลยครับ เดี๋ยวจะเอามาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ตามพี่มาเลยตามพี่มาเลย หรือว่าเราจะพาไปพร้อมกัน3ตัวเลยวะเนี่ย โอเคไป3ตัวเลยก็ได้นะครับ ตามมา แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ยังอัพอะไรไม่ได้นะครับค่าพลังมาก็โอเคครับ พอๆกับไอ้ตัวเมื่อกี้เลย มีเลือด 1,650 นะครับ damage อยู่ที่ 149 แล้วก็น้ำหนัก 1,200 นะครับผม โอเคได้อยู่ เดี๋ยวผมจะขี่เป็นตัวนี้ก็แล้วกัน ไปพวกเราพร้อมแล้วลุยกันต่อเลย เดี๋ยวลองมาดูทางด้านนี้บ้างโอเคครับตอนนี้ด้านหน้าผมเจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องพากองทัพของเรานะครับไปเก็บในที่ปลอดภัยก่อนดีกว่า ไม่งั้นตายหมดแน่นอน ไอตัวนี้ damage แรงครับตามมาตามมา มาทางนี้มาทางนี้เร็ว อย่าลงไปอย่าลงไปขึ้นมาก่อน เอาไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย ไปไว้ทางด้านนู้นดีกว่ามั้ง ผมว่าเอาไว้ตรงแท่นหินตรงนี้ดีกว่ามั้ง หินตรงนี้แบบโคตรกว้างเลยครับเอาแล้วหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยังมาไม่ถึงเหรอโอ้โห นึกว่าอะไร เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน จอดสไปโนไว้อย่างนี้แหละเท่ดีโอเคเฮ้ยเราจะวิ่งไปไหนล่ะตามมาดิตามมาดิ ไอ้พวกนี้ไม่รู้อะไรครับบ้าบอจริง โอเคแล้วก็เป่าให้มันหยุด follow นะครับ จากจุดตรงนี้ไปเราจะต้องลุยเดี่ยวนะผม มีลูกดอกอยู่84ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพอจับมันได้ทั้ง3ตัวหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆตอนนี้ก็คือว่าขอสักตัวหนึ่งก่อน เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ดู ยิงไปก่อนเลย มันค่อนข้างจะเป็นตัวที่มี damage แรงนะครับ แต่ว่า speed ช้าเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ใจเย็นใจเย็นโอ้ passive แล้วก็ยังไม่ฟังไอ้พวกนี้ หนีมาหนีมา อย่าไปยุ่งกับมัน โอ้โหเมื่อกี้ผมเป่าให้หยุดแล้วไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ยังตามมาอีก ดื้อด้านจริงๆเลย ปลาหมึกมันมีหลายขาครับไว้ใจไม่ได้ยิงต่อไปมาทางนี้มาหาพี่นี่มา อย่าไปยุ่งกับไดโนเสาร์พี่ยิงต่อ ห้ามโดนตีห้ามโดนตีหนีก่อน มีโอกาสสลบสูงนะครับ จัดไป รอบนี้ไม่ต้องนับนะครับผม เหมือนจะมี2ตัวอยู่ด้านล่างนะครับแสดงว่ามันเกิด3ตัวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเจอประมาณทีละ2-3แบบนี้แหละ เข้ามาเข้ามา ยิงไปโอเคโดนอยู่โดนขานะครับ เดินหน้ามาเดินหน้ามาจัดต่อ ยังไม่ร่วงเลยครับผม ไม่กล้าเข้าไปดูเลยเว้ยจริงๆกลัวว่าตัวเราจะสลบซะก่อนไง เดินมาเดินมายิงไป ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจับได้หรือเปล่า แต่ว่ามันต้องลองดูไง เข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้ยิงไปตั้งหลายดอกยังไม่หนีเลยครับ อีกนานไหมกว่าจะสลบ เข้ามาเข้ามาโอเคมันหนีแล้วครับผม ตามไปตามไปกระโดดยิง ยังไม่ร่วงนะครับ ตามระยะประชิด โอ้โห ค่าสลบน่าจะเยอะน่าดูนะครับจริงๆค่าสลบมันคงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่าปืนเรากากเองครับ ตอนนี้มันหันมาสู้อีกแล้วนะครับผม หนีแป๊บเดียวแล้วก็สู้ต่อ เหมือนประมาณว่าหมาจนต่อนี่ครับ พอเวลาไม่มีทางไปมันก็จะสู้ต่อ ยิงไป ยังไม่ร่วงเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย นี่จับตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็ยิงมาหลายดอกแล้วเนี่ย อีก2ตัวที่เหลือนี่ผมว่าน่าจะไม่พอแน่นอนครับลูกดอกเรา และปืนตอนนี้ก็ใกล้จะพังแล้วด้วยครับ ค่าความเสียหายอยู่ที่ 40% นะครับสำหรับปืน ยิงต่อไป อุ้ยยังไม่หลับอีกเนี่ยโอ้โหอะไรพี่จะหลับยากขนาดนี้ หลับได้แล้วเร็วปืนจะพังก่อน วิ่ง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  หลับดิหลับดิหลับดิโอ้โห ไม่ยอมหลับว่ะ ยังไงเนี่ยเอาเฮ้ยหนีอีกแล้ว เป็นการหนีรอบที่2เฮ้ยหลอกเราดีกว่าไม่ได้หนีโอ้โห ไอตัวนี้แบบเจ้าเล่ห์เพทุบายนะครับ บังอาจมาหลอกเราได้ หลอกคนแก่ได้ไงโอ้โหเขามีแต่หลอกเด็ก ยิงไปโดนอยู่ ล่วงดีล่วงดีไม่ยอมล่วงจัดต่อไป สลบไหมสลบไหม น่าจะใกล้เลยครับยิงหัว โอ้โหยังโอ้ยหลอกโอ้โหตกใจหมด พอเข้ามาใกล้แล้วแบบหันมาตี กวนตีนมากไอ้ตัวนี้ บังอาจบังอาจ หลอกผมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับหลอกไปหลอกมา หลอกเท่าไหร่ผมก็เชื่อ <laughs> เข้ามาดิเข้ามาดิ เฮ้ยหรือว่ามันจะสลบไม่ได้วะเนี่ย ผมว่ามันนานเกินไปแล้วครับ แสดงว่ามีโอกาสที่มันจะจับไม่ได้เอาหนีอีกแล้วโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ สลบดิสลบดิเร็วๆไม่มีอะไรแบบวัดได้นะครับเพราะว่าตอนนี้แว่นขยายอะไรก็ไม่มีครับผม ในเซิร์ฟนี้อุปกรณ์มันค่อนข้างจะแบบฟาร์มยากหายากนะครับสุดๆยิงต่อไป โอ้ยังไม่ร่วงเลยเหมือนมันกำลังจะล่อเราไปหาเพื่อนมันหรือเปล่าเนี่ย ลูกดอกจากตอนแรกที่เรามี80นะครับรู้สึกว่าตอนนี้จะเหลือแค่40เท่านั้นเอง แสดงว่าเรายิงมันไป40ดอกแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวขอเข้าไปดูเลเวลใกล้ๆดูดิ เลเวลเท่าไหร่ อุ้ยเลเวลตั้ง84ครับ แสดงว่ามันน่าจะสลบยากครับผม น่าจะหลับได้อยู่เรียบร้อยครับโอเค ค่าสลบเท่าไหร่เอ่ยอุ้ยค่าสลบตั้ง 9,200 คิดดูดิ อันนี้คือลูกดอกของเรานี่แบบเดิมๆนะครับมันก็เลยแบบขึ้นน้อย ใส่ sedative เข้าไปก่อน ตอนนี้หลังจากที่ใส่ sedative เข้าไปนะครับค่าหิวจาก 4,860 นะครับเหลืออยู่ที่ 4,600 ครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ลงมานิดเดียวเอง ยังคนกินเนื้อเน่าอยู่นะครับ จัดไปหลายๆขวดเลยไป จัดรัวๆไป เป็นยังไงขึ้นมาแล้วครับ คิดว่าน่าจะจับได้แค่ตัวเดียวนะครับผม อุปกรณ์ไม่พอในการจับ ขึ้นไหมขึ้นไหม น่าจะเหลืออีกครั้งเดียวเท่านั้น กำลังจะได้นะครับอีกนิดเดียวครับผม ใส่เนื้อเน่าไปอีกเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบไม่พอเรียกได้ว่าจับได้มาแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับเฮ้ยแต่ว่าที่ตูดมันนี่แบบดูน่าเกลียดมากเลยครับ มันเหมือนกับพวกมันสมองอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันก็เข้ากับหน้าตาเรานั่นแหละตัวนี้ หน้าตาเราก็โหดใช่ย่อย ค่าพลังเป็นไงบ้างเอ่ยตัวนี้มีเลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 7,540 นะครับเรียกได้ว่าเลือดเยอะกว่าเซโนควีนอีกนะครับผม damage อยู่ที่ 255 นะครับ speed 100 โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเริ่มเก็บเลเวลกันเลยดีกว่า การคลิกซ้ายนะเป็นการตีด้วยมือซ้ายนะผม คลิกขวาเป็นการตี2ทีแบบ combo ต่อเนื่องนะครับ และตัวดำๆที่อยู่นี้ไปไหนแล้วเนี่ย หรือว่ามันคนละที่ก็ไม่รู้ครับ อ๋อแสดงว่าคนละที่แน่นอนตอนนี้ด้านหน้าของเรานะผมเจอเซโนควีนแล้วนะผม แล้วก็ผมก็หลงด้วยครับตอนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าไดโนเสาร์ที่เราจับมาเมื่อกี้นะครับไปอยู่ที่ไหนกันหมด จัดการเซโนควีนก่อนเลยเข้ามาดิตีไปตีไปคลิกขวาหน่อยตีแบบ combo ค่าพลังเดิมๆนะครับปะทะกับเซโนควีนครับผมโอ้โห damage โคตรแรงครับ เซโนควีนนี่แพ้แบบราบคาบกันไปเลยครับ ด้านหน้ามีอีกหนึ่งตัว ถึงว่า speed จะช้าก็ไม่เป็นไรครับ damage แรงมาก เดี๋ยวลองอัด speed ไปที่300ดูนี้ไม่ถึงครับได้แค่287ไวขึ้นมานิดเดียว แต่ก็ถือว่าดีขึ้นเข้ามาเข้ามาเข้ามาหวดไปหวดไปตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว จัดไปครับ3กระบวนท่านะครับอยู่เลยครับผม แล้วก็ตรงนี้มีอีก 2-3 ตัวนะครับ คายหมดคายหมดเข้ามาเข้ามาตีไป สับอย่างเดียวสับอย่างเดียว รูปแบบการโจมตีผมว่าคล้ายๆกับตั๊กแตนเลยนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าตั๊กแตนมันจะไม่มีตีซ้ายขวาไม่ใช่หรอ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ กด C ก็เป็นการแบบอุ้ยกด C ตี3จังหวะเลยครับผมเมื่อกี้ผมก็ลืมไปมาลองดู จัดไป1 2โอ้ยเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามันกัดสวนมานี่จะตี3จังหวะไม่ได้นะครับ แล้วมันจะมีใครให้เรายืนตีฟรีๆวะมันก็ต้องสู้หมดโอ้โหอะไรเนี่ย จริงๆมันน่าจะตีแบบไม่ต้องยกเลิกนะเนี่ย ห้ามโดนกัดนะครับเอาวิ่งไปวิ่งมามาเจอเลยครับผม ตามหาตั้งนาน แล้วก็มันยังมีตัวนี้อยู่1ตัวในด้านล่างเมื่อกี้นะครับ น่าจะอยู่ในหลุมนี้ นั่นไงเจอเลยครับ2ตัวครับผม เดี๋ยวลองดวลกันนี่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเข้ามาเข้ามาเลยหวดไปหวดไปมาดิ สับสับสับนี่เรียบร้อยมีเอาไข่แทงด้วยครับผมโอ้โหโคตรเท่ตัวนี้ ตบด้วยมือซ้ายมือขวาปิดท้ายด้วยไข่จัดไปจัดไป มาเลยมาเอาไข่เสียบเอาไข่เสียบนี่เรียบร้อยไปโอ้โหไปแรงท่าไข่เนี่ยครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ไข่หรอกผมเรียกให้ฮายเฉยครับมันเอาไอ้หางหนามนะครับเอาไปทิ่ม ขอเพิ่ม speed กับ damage นะครับผม speed ผมว่าไว้ที่332กำลังดี เพราะถ้าเกิดว่าเร็วเกินไปนี่เราจะได้ค่าพลังที่น้อยนะครับ มันจะสู้กับตัวอื่นไม่ได้โอเคครับรู้สึกว่าตอนนี้เราจะหาเอเลี่ยนนะครับสู้กับเรายากเหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราจะไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปดีกว่านะครับเราจะจัดกันตั้งแต่เบาๆนะครับค่อยๆโหดขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่คือแมตช์แรกนะครับ Alpha Raptor level 1000นะครับปะทะกับ Cave Crawler นะครับผมเข้ามาเข้ามาตีไปตีไป เหมือนจะคลิกตี2จังหวะไม่ได้นะครับเพราะว่า damage มันนี่แบบทีเหลือเกิน อุ้ยเกือบตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใครจะตายก่อนมาแลกกันแลกกันเลยจัดไปจัดไปตีไป อุ้ยเกือบตายเลยครับโอ้โห ชนะมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับแบบนี้ ค่าประสบการณ์ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 100,000นะครับ 38,834 นะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเลยต้องอัดเลือดไปอีกนะครับผม ไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่นอนตอนนี้เลือดของเรานะครับอยู่ที่ 300,000นะครับ 2,733 นะครับผมแล้วก็ damage ผม up ไปที่ 23,976 นะครับมาลองดูกันว่า damage จะแรงหรือเปล่านะครับ การคลิกซ้ายนะครับอยู่ที่ 300,000นะครับ 32,315 นะครับผม คลิกขวาก็จะเป็นคูณ2นะครับส่วนการกด C โอ้โหการกด C ที่แบบทีละ 500,000นะครับคูณ3ครับผม อุ้ยเอเลี่ยนตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ โอเคทีนี้ก็ไปลุยกันแมตช์ที่2ต่อเลยครับผมเอาละครับผมแมตช์ถัดไปครับ Alpha Carno level 10,000นะครับจำนวน1ตัวปะทะกับ Cave Crawler นะครับผมเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย แลกกันได้อยู่ ตีแรงไหมตอนนี้อุ้ยตีใช้ได้ครับผม เสียเลือดมานิดหน่อย แลกกันแลกกัน คนละที2ทีใครจะตายก่อน มันมีเลือดออกบ้างหรือเปล่าเนี่ย ออกมาแล้วนี่หว่าโอเค เราน่าจะชนะอยู่นะครับ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่สับไปสับไปมาเดินหน้าเข้ามาแลกกันเรียบร้อยครับปิดฉากด้วยท่าจิ้มเสียบนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลย โอเคได้ครับประสบการณ์มาเป็นไงบ้าง เลเวลเราตันเลยนะครับผมจากแบนเมื่อกี้ ทีนี้ก็เดี๋ยวเพิ่มเลือดไปเลยดีกว่า เลือดผมต้องการที่ 500,000 จะถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่ถึงนะครับได้ที่ 450,000 นะครับที่เหลือก็ เป็น damage ไปเลยครับ คาดว่าน่าจะขึ้นจากเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง damage กันอีกรอบนึงนะครับผม การตีธรรมดานะครับอยู่ที่ 420,000ครับผมการกด C อยู่ที่ 700,000 ทั้ง3ทีเลยครับโอเคทีนี้ก็ไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับผมและนี่คือแมตช์สุดท้ายครับเหล่าบอส2ตัวนะครับปะทะกับเอเลี่ยนครับผม เข้าไปลุยกันมาเลยแลกกันได้อยู่ ไอ้ลิงจิ๋วตามไปก่อนเข้ามาเข้ามา จัดอย่างเดียวจัดอย่างเดียวตีไปหวดไป เหมือนเลือดเราจะไม่ค่อยลงหรือเปล่าเนี่ย ตีต่อไปครับโอ้โหเมกาไปเตคัสตายไปก่อนนะครับผม เหลือแต่บัตรมาเทอร์สับอย่างเดียวสับ3ทีแล้วก็เสียบจิ้มไปโอ้ยอะไรวะโคตรง่ายเลย บอสง่ายกว่าคาโน่อีกนะครับทำไปทำมาสรุปเลยก็คือว่าแมตช์สุดท้ายของเรานะครับมันง่ายเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดอีกสักแมตช์หนึ่งดีกว่านะครับรอบนี้จะเอาแมตช์โหดๆไปเลยดีกว่าเอาละครับผมและนี่คือแมตช์สุดท้ายนะครับทีเล็กเลเวล 10,000 นะครับปะทะกับเคปคอลเลอร์นะครับผม มาดูกันว่าเราจะสามารถชนะมันได้หรือเปล่าตีไปตีไปแลกกันคนละทีนะครับจัดไป1 2 3 1 2 3ดูเหมือนมันจะมีเลือดออกแล้วนี่หว่า เฮ้ยไม่ใช่เลือดนี่หว่าอันนี้สีผิวมัน เดี๋ยวต้องลองดูดีๆนะครับตัวมันแดงเหลือเกิน ไม่น่าจะใช่เลือดมั้ง ใช่ไหมใช่ไหม มองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับรู้แต่ว่าตอนนี้เลือดของเราเหลือครึ่งนึงนะครับผม แลกไปแลกไปเร็ว น่าจะชนะอยู่ แต่ว่าค่อนข้างจะล่อแร่จัดไป เราตีทีละ3นะมันตีทีละ1เราเกือบตายแล้วอีกนิดเดียวเร็วเร็วเร็วรีบหน่อยแรงมือหน่อย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าโอ้โหหวุดหวิดมากหวุดหวิดมากใครจะตายก่อนใครจะตายก่อนโอ้โหเรียบร้อยครับเราตายก่อนนะครับผม โอ้ไม่สามารถสู้ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันกัดผมไม่ได้ครับผมใส่สูตรอมตะอยู่ สรุปเลยก็คือว่าเอเลี่ยนเรานะครับแพ้ทีเล็กเลเวล 10,000 นะครับผมโอ้โหโหดจริง เดี๋ยวมันต้องเจอกับสไปโนเทพตัวนี้สไปโนผู้พิทักษ์ดวงจันทร์นะครับผมตัวนี้สุดโหดกว่า เข้ามาเลยเข้ามาเลย ลองกัดดูดิอุ้ยกัดแรงครับ นี่ขนาดกัดสไปโนนี่ยังแทบไม่ไหวเลยโอ้โหผู้พิทักษ์ดวงจันทร์นี่ยังจะตายเลยเรียบร้อย <laughs> โอ้โห เป็นวันวินาศสันตโลจริงๆครับวันนี้ผู้พิทักษ์ดวงจันทร์ก็ไม่รอดนะครับสรุปเลยก็คือว่า ใน part นี้เราแพ้แบบราบคาบกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่างั้นใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ